ข่าวที่2นะฮะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาก็เป็นข่าวมาจาก Manager Online นะเขาบอกว่าคอนโดไตรมาส2ของปี66เนี่ยไม่ดีเลยนะหมายถึงเฉพาะคอนโดนะเขาบอกว่าคอนโดไทยเนี่ยยังต้องพึ่งพาลูกค้าต่างประเทศชี้นะกำลังซื้อคนไทยยังไม่ฟื้นคาดต้องใช้เวลาอีก1ปีโอ้นะก็ยังอุตส่าห์ทำขายกันเยอะแยะไปหมดนะ <laughs> ทั้งที่รอกำลังซื้อคนไทยแต่ว่ารอไม่ได้เพราะมันยังไม่ฟื้นต้องรออีก1ปีนะนะหวังพึ่งต่างชาติอย่างเดียวนะก็ลองดูสถานการณ์แล้วกันจะเป็นยังไงนะครับนะแต่ว่าจากที่ผมหาข้อมูลอ่านข่าวมาเนี่ยนะ ผมชื่นชอบอยู่บริษัทหนึ่งนะคือ Land and House เนี่ยรู้ไหมครับว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมา Land and House ไม่มีการเปิดตัวโครงการที่เป็นคอนโดเลยนะนะเพิ่งเปิดล่าสุดชื่อโครงการ The Key แต่ผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหนนะคือเขาเนี่ยมองว่ามันโอเวอร์คือ Land and House เป็นอะไรที่แบบเก่งอะ <laughs> นะไม่บ้าบอคอแตกอะไรแบบตามกระแสนะเขารู้จักจังหวะเวลานะนะนี่คือความเก่งของเขาแต่ว่าช่วงหลังรู้สึกจะมีปัญหาเรื่องผู้บริหารนิดนึงนะมีข่าวคดีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะไม่ได้อ่านข่าวติดตามแต่ว่ารู้แต่ว่าคุณอนันต์มีคดีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระกันดีกว่าว่า บรรยากาศนะฮะของโครงการอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะคอนโดเนี่ยจะเป็นยังไง นะเขาบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ที่เดินทางหลั่งไหลนะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยยิ่งช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย นะก็สะท้อนให้เห็นเป็นอย่างดีว่าภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตอนนี้มีการขยายตัวเป็นอย่างมาก นะครับแล้วก็ถ้าท่องเที่ยวมาธุรกิจที่ฟื้นแรกๆก็คือโรงแรมรีสอร์ทศูนย์การค้า นะแล้วก็ธุรกิจที่อยู่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์ก็จะตามมานะครับโดยเฉพาะนะครับกลุ่มที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมเนี่ย ซึ่งยังมี supply พร้อมขายสะสมอยู่จำนวนไม่น้อยเอาเรียกง่ายๆคือสต็อกเหลืออยู่นะ ส่วนหนึ่งเป็นคอนโดที่มีการจองซื้อแล้ว จากคนจีน แต่คนจีนก็ยังไม่สามารถเดินทางเข้ามารับโอนห้องชุดได้ในช่วงก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามนะหลังจากจีนเปิดประเทศและเปิดให้ชาวจีนสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้โครงการที่รอการโอนจากคนจีนเริ่มมีการรับรู้รายได้ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะคอนโดในเมืองท่องเที่ยวเช่นเชียงใหม่และภูเก็ตดังนั้นเนี่ยการกลับมาเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของนักท่องเที่ยวจีนในครั้งนี้จึงเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคอนโดนะที่มีการขายให้นักท่องเที่ยวและนักลงทุนจีนในช่วงก่อน 2-3 ปีที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นส่งผลดีต่อตลาดคอนโดในไตรมาส 1/66 นะทำให้คอนโดมีโอกาสกลับมาขยายตัวแบบก้าวกระโดดในปีนี้ได้ไม่ยากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ศูนย์ข้อมูลอสังหา REIC เนี่ยได้ประเมินสถานการณ์ตลาดอสังหาปี 66 ว่านะครับดัชนีรวมของตลาดอสังหาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงนะจากปี 65 นะครับทั้งนี้นะครับแม้ภาพรวมของตลาดจะชะลอตัวแต่ REIC คาดการณ์ว่าการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบจะทำให้ชาวต่างชาติกลับเข้ามาโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นและเป็นอีกแรงหนุนนะที่จะเข้ามาช่วยพยุงตลาดอสังหาไทยได้ในปีนี้ เพราะเมื่อพิจารณากำลังซื้อของคนในประเทศคือคนไทยเองเนี่ยนะยังไม่แข็งแรงนะทำให้ตลาดจะมีภาพการชะลอการตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยได้เห็นได้ชัดประกอบกับอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นสินเชื่อปล่อยกู้แบบเข้มงวดราคาบ้านที่มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นก็คือทำให้กำลังซื้อของคนไทยอ่อนแอแต่หวังพึ่งต่างชาติเนี่ยหวังได้ ประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่วันนั้นผมรู้สึกจะมีใครบอกว่ามันน่าจะไปดีกันปี 67นะน่าจะไปดีกันปี 67แต่ในช่วงครึ่งหลังของปีที่แล้วเนี่ยภาคอสังหาต้องเผชิญกับข่าวนะก็คือกลุ่มจีนสีเทานี้ว่าไปแล้วกันนะ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของบริษัท Colliers กันบ้างนะ Colliers เนี่ยเขาบอกว่า ในปีนี้นะครับลูกค้าต่างชาติจะกลับมาและก็อาจจะมีแนวโน้มดีขึ้นกว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาแต่ยังคงไม่กลับไปเหมือนเดิมนะยังไม่กลับไปดีเหมือนเดิมนะครับก็เขาเรียกว่าต้องใช้เวลานะเนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันทำลายระบบเศรษฐกิจไทยและต่างประเทศแบบเห็นได้ชัดนะครับแต่ในปี 66 เนี่ยปัจจัยบวกมาตรการเปิดประเทศจากภาครัฐซึ่งให้คนต่างชาติเปิดเขาเรียกว่าไงเข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้มีต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาทำสัญญาแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ Colliers เองเนี่ยเขาบอกว่าผู้พัฒนาเนี่ยควรเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าคนไทยให้มากขึ้นนะ ควรสนใจคนไทยบ้างอ่ะ <laughs> ให้มากขึ้นในปีนี้นะและสำหรับกำลังซื้อต่างชาติควรเพิ่มช่องทางการขายผ่านแพลตฟอร์มเอเย่นต่างๆหรือช่องทางออนไลน์มากขึ้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสในการขายสำหรับตลาดอสังหาคอนโดนะฮะภาพรวมของปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้พัฒนารายใหญ่บางรายได้ตลาดกลับมานะแล้วก็มาเปิดตัวโครงการใหม่อีกครั้งหลังจากชะลอกันไปนะครับและส่วนใหญ่ยังคงเลือกเปิดโครงการใหม่บนทำเลที่ค่อนข้างมั่นใจในกำลังซื้อและคู่แข่งน้อยเช่นนะครับบริเวณรถไฟฟ้าสถานีใหม่ๆที่กำลังก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งนี้นะครับภาพรวมของคอนโดที่มีขายเนี่ย นะเปิดขายใหม่ในพื้นที่กรุงเทพในปีที่แล้วเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นจากปี 64 เป็นอย่างมากนะครับอันนี้คือเห็นได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็กำลังซื้อต่างชาติเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มเป้าหมายของ developer ทั้งหลาย โดยเฉพาะโครงการที่มีพื้นที่นะเช่นสุขุมวิทพระราม 9 แล้วก็รัชดาภิเษกซึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์กลางเศรษฐกิจและก็ธุรกิจนะครับแม้ว่าผู้พัฒนาโครงการหลายรายจะสามารถขายยูนิตในโครงการที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้างให้กับผู้ซื้อชาวต่างชาติได้ก็คือพูดง่ายก็คือแต่ว่าเขาก็จะเน้นนะคือตามเส้นทางรถไฟฟ้าสายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดก็ยังขายได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นสุขุมวิทพระราม 9 และก็รัชดานะครับอันนี้ก็ ข้อมูลจาก Collier นะเดี๋ยวมาดูในข้อมูลในส่วนของ Property DNA บ้างนะโดยคุณสุรเชษฐ์นะบอกว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะ แต่ถ้าพิจารณาในเรื่องของกำลังซื้อคนไทยแล้วจะเห็นได้ชัดว่ายังไม่ดีขึ้น ต้องรอให้ผ่านปีนี้ไปก่อน และหลายธุรกิจรวมไปถึงหลายเครื่องจักรทางเศรษฐกิจกำลังจะเดินหน้าสิ่งที่ปรับเพิ่มแน่นอนไม่ต้องรอในระยะยาวคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่จะมีผลให้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ต่างๆปรับขึ้นด้วยเช่นกันซึ่งแน่นอนว่ามีผลต่อต้นทุนในการขยายธุรกิจคือบอกว่าการปรับเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยนี่มีผลต่อการพิจารณาสินเชื่อของธนาคารนะเนื่องจากจะมีภาระผ่อนสูงขึ้น แล้วก็จะทำให้มีการอนุมัติที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับภาวะเศรษฐกิจยังต้องดูในระยะยาวปัจจัยภายในประเทศนะเช่นเงินเฟ้อนะครับแล้วก็การเลือกตั้งนะก็ทีนี้ทุกอย่างก็ยังดูยังสงบนิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าหลังเลือกตั้งแล้วจะเป็นไงนะก็ ลูกค้าผมหลายคนบอกว่าเดี๋ยวเลือกตั้งเปลี่ยนนายกแล้วเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นผมอยากรู้จริงจะดีขึ้นจริงหรือวะ <laughs> เอาลองดูผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าบางทีเราก็ต้องดูว่าที่เราไม่ดีเพราะอะไร ที่เราไม่ดีเพราะอะไรแต่บางทีเขาเป็นลูกค้าเราก็ พูดอะไรมากไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าเราไปว่าเขานะครับแล้วก็ปัญหาอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับไทยเนี่ยหลักๆคือเมื่อกี้คลินิกแก้หนี้ที่พูดถึงเนี่ยคือหนี้สินครัวเรือนนะหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันขยายมันเป็นปัจจัยลบ มันเป็นจับปัจจัยลบจริงๆเพราะว่าพูดง่ายคือคนมีตังค์เนี่ยแทนที่จะเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยนะหรือไปลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมานั่งใช้หนี้ <laughs> ใช้หนี้นะ ใช้หนี้เงินก็เข้าธนาคารนะ มันก็ไม่หมุนไงเศรษฐกิจไม่หมุนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องจักรสำคัญเนี่ยนะครับที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจประเทศไทยนะสามารถ หมุนเวียนกระฉูดกันได้เนี่ยคืออะไรคือเครื่องจักรจากการท่องเที่ยวนะครับนะคือธุรกิจท่องเที่ยวนี่แหละนะที่จะทำให้ ธุรกิจไทยเนี่ยไปได้นะครับเช่นเขาบอกว่า อย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยจะได้เห็นว่าโอ้โหฝรั่งโอ้โหมันเข้ามากันเต็มเลยนะครับแล้วก็คึกคักกันไปหมดนะครับก็ชาวต่างชาติเนี่ยก็บอกว่าบางคนเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเนี่ยมากกว่า2ครั้งแล้วก็เริ่มให้ความสนใจนะคือมาบ่อยจนรู้สึกว่าอยากจะซื้อคอนโดในประเทศไทยขึ้นมาบ้างแล้วนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยสนใจมาก่อนนะแต่ว่าพอเข้ามาเอ้ยน่าสนใจเว้ย มันก็เป็นธุรกิจท่องเที่ยวมันก็จะมีผลกระทบเชิงบวกลุกลามไปที่อสังหาได้นะครับส่วนตลาดคอนโดนะครับในเขตกรุงเทพของปีนี้ของปีที่แล้วนะของปีที่แล้วไม่ปีนี้นะโทษทีปรับตัวดีขึ้นจากปี64นะครับอันนี้ไม่แน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะปี64มันแย่มากอ่ะส่วนปี นี้ นะครับไตรมาส2คือเดือน4 5 6นะนี่คือเดือน5แล้วนะ ก็อาจจะมีการเปิดโครงการใหม่นะ ที่มากกว่าไตรมาสแรกของปีนี้เพราะมีหลายโครงการที่เริ่มเปิดโครงการแล้วก็ มีลูกค้าสนใจที่จะมาจองนะครับคอนโดมิเนียมที่จะเปิดใหม่ในปีนี้นะครับในไตรมาส2เนี่ยก็คิดว่าจะต้องดูแลคนไทยอ่ะ <laughs> นะเพราะว่า ตอนนี้คือเขาบอกว่า จำนวนคอนโดมิเนียมที่จะเปิดตัวในไตรมาส 2 ของปี 66 เนี่ยนะครับจะมากกว่าของไตรมาส 1 ของปีนี้เท่าไหร่ คงต้องรออีกสักระยะเพราะช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะมีกิจกรรมทางการตลาดเยอะแยะแต่ว่าคนมันไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามีวันหยุดยาวอันนี้จริงนะทุกธุรกิจถ้าอยู่ในช่วงสงกรานต์เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่เป็นธุรกิจท่องเที่ยวนะจะหงอยหมดเลยนะเพราะคนมันไปเที่ยว <laughs> สงกรานต์กันหมดแล้วคนมันจะไม่จับจ่ายใช้สอยอะไรเลยนะนอกจากซื้อปืนฉีดน้ำ <laughs> นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะเขาบอกว่าอย่างนี้โครงการคอนโดมิเนียมที่จะเปิดขายในไตรมาส 2 ปี 66 เนี่ยอาจจะยังคงไม่แตกต่างจากไตรมาส 1 มากนักโดยยังคงเป็นกลุ่มคอนโดที่มีระดับราคาไม่เกิน 100,000 บาทที่มีสัดส่วนมากที่สุดนะแต่อาจจะมีสัดส่วนของระดับราคาอื่นเพิ่มเติมเช่น 100,000 ถึง 200,000 บาทต่อตารางเมตรโดยสิ่งที่ยังคงเป็นไปในรูปแบบเดียวกันกับช่วงก่อนหน้านี้คือการประชาสัมพันธ์หรือการทำตลาดของผู้ประกอบการยังคงอยู่ในทิศทางเดียวกับที่ปีที่ผ่านมาคือไม่เน้นปิดการขายเร็วเน้นการขายในระยะยาวแต่ถ้ากระแสดีอาจจะมีการเร่งให้ปิดการขายโดยเร็วได้เช่นกัน คือทำไมถึงไม่เร่งปิดคือความหมายคือไม่คงไม่มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมแล้วไง ไม่เหมือนช่วงโควิดมาใหม่ๆ นะครับทำเลยอดนิยมเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือรถไฟฟ้านั่นแหละ นะครับรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ไกลออกไปจากพื้นที่เมืองชั้นในนะครับอันนี้ก็ ราคาคอนโดก็จะไม่เกิน 100,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็เขาบอกว่าอย่างนี้ พื้นที่นะทำเลที่น่าสนใจนะครับตอนนี้คือรอบมหาวิทยาลัยนะอาจจะมีเปิดโครงการใหม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยอาจจะน้อยลงเพราะพื้นที่รอบมหาลัยหลายแห่งมีจำนวนคอนโดที่เพิ่มขึ้นมากจนไม่รู้จะสร้างอะไรไหวแล้ว <laughs> คือจำนวนห้องมันมากเกินนักศึกษาแล้ว <laughs> นะมีนักศึกษา 5,000 คนแถวนั้นแม่งมี 6,000 ห้องแล้วเงี้ยนะคือเดี๋ยวสักพักก็เฟ้อเดี๋ยวสักพักก็เฟ้อเชื่อผมนะครับนะทีนี้เขาบอกว่ากำลังซื้อต่างชาติที่ผู้ประกอบการไทยและคนไทยกำลังรอคอยโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยนะครับก็มีมาให้เห็นแล้วในปีนี้แต่คงจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงไตรมาส 2 ไปแล้วหลังจากกลางปีนี้นะครับก็ต้องดูกันนะว่าคนจีนจะเดินทางเข้าประเทศในช่วงไตรมาส 2 ปีนี้มากขึ้นขนาดไหนนะครับนะสุดท้ายนะอย่างที่บอกว่าก็เขาบอกว่ากำลังซื้อคนไทยปีนี้ developer คาดหวังอะไรไม่ได้เลยเพราะมีปัญหาเยอะแต่ว่าสักปีหน้าก็อาจจะกลับมานะกำลังซื้อของคนไทยแต่ผมว่ายังไงก็ไม่มาหรอก <laughs> ไม่มาหรอกเชื่อ มันจะมาอะไรกันนักกันหนาจะซื้ออะไรกันนักกันหนาคอนโดนะอ้าวเพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมจะอยู่ฝั่งคนที่เป็นเจ้าของคอนโดแล้วแบบพี่เอาไปขายให้หน่อยได้ไหมขายไม่ออกสักที <laughs> มีแต่แบบเนี้ยเอ้าทำไมล่ะครับซื้อมาแล้วขายไม่ออกปล่อยเช่าก็ไม่ได้ราคาพี่โอ้ขี้เกียจผ่อนแล้วผ่อนไม่ไหวแล้ว <laughs> นะเจอเลยแบบนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากซื้อคอนโดก็ติดต่อมาผมได้นะผมอาจจะมีคอนโดของดีราคาถูกมาแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับแต่ผมก็พยายามจะหาอยู่นะแต่ผมคือมีหลายคนบอกว่าพี่ขายถูกๆเอาไหมซื้อตัดไปเลยผมก็ไม่เอานะเพราะว่าไม่อยากติดมือ <laughs> ไม่อยากติดมือแต่ถ้าเกิดเอาคอนโดถูกๆมาจำนองผมแล้วผมกินดอกเบี้ยทุกเดือนแล้วคุณก็ไปวิ่งขายเองนี่ผมเอานะเพราะผมได้ดอกเบี้ยด้วยแล้วสุดท้ายคุณขายคุณก็ขายไปแล้วคุณก็เงินมาคืนผมก็โอเคมากกว่าที่จะมาติดมือนะครับอันนี้ก็คือข่าวที่2นะครับเอามาจาก Manager Online นะครับ